พอหลวงปู่ได้อุบายนี้ตั้งแต่เป็นฆราวาสก็ซัดเลยล่ะ เห็นไหมล่ะ ในเวลาที่บรรพชามาใหม่ๆนี่ อืมเราจึงไม่มีคำว่าพลาดเลยเพราะเรามีสติดีตั้งเป็นฆราวาสนะ โน่น สติเรานี่เหมือนกับ ภูเขาหินทั้งลูก มันก็ศิลาใหญ่ทับแสนสามแดนโลกธาตุเลยนะ ไปไหนมาไหนเป็นปกติ เวลาเขาพูดปั๊บหยุดปั๊บแล้วสติรู้สึกตัวเพราะพร้อมปั๊บพร้อมสัมปชัญญะ ท่านพระอาจารย์ จุดนั้นจุดนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นมีสติรู้สึกตัวฟังปั๊บ ท่านอาจารย์ผมอยากจะถามหน่อยว่า ท่านจะไปอยู่จุดนั้นท่านไปอยู่จุดนั้นท่านอยู่ยังไงท่านไปยังไงมายังไงท่าน มีสติรู้ตัวสึกปั๊บ สมควรจะตอบบทบาทไหนไม่สมควรตอบก็ไม่ตอบ ตอบสั้นๆปั๊บโอ้ แค่นี้แหละนะ เพราะอาจารย์ยังไม่ เป็นพระที่รู้แจ้งแทงตลอดอะไรกำลังฝึกตัวเองอยู่ กำลังเป็นพระฝึกหัดใหม่ นั่นนะโยมเจ้านั้นก็โอ้ บวชกี่พรรษาล่ะหลวงพ่อ ไอ้ตู้เจ้าบวชกี่พรรษาวะ พ่อก็เพิ่งบวชล็อก กำลังจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติอยู่นี่ โอ้ย เพิ่งบวชเลย ผมนี่สวดปฏิโมกข์ได้ด้วยนี่ปู่สัทธกรณโตขึ้นเลยนะ สอนเรานะโยมคนคนนั้นนะ อืม อ่าแล้ว นานบวชได้กี่พรรษาล่ะ ผมสิบห้าสิบหกพรรษา ผมจึงศึกษาลาเพศออกมาว่า เราก็เลยขำภายในของเรา อืม ไหนล่ะ สวดปฏิโมกข์ได้ มันเป็นแต่ของปลอมเท่านั้นน่ะ นี่สวดแบบปลอมไม่ได้สวดแบบของจริงถ้าสวดแบบของจริงสำรวมในปาติโมกข์ เคารพในปาติโมกข์ มอบกายถวายชีวิตในปาติโมกข์ ไม่ได้มอบมามอบกายถวายชีวิตกับตูดเน่าๆเขานี่ สอนคนอื่นเฉยไม่รู้ไม่ไม่ไม่กลับวกมาตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นบ้า เห็นไหม แต่เราก็ไม่พูดเราก็เฉย โอ้เนี่ยตู้เจ้าก็ไม่มีปัญญาอะไรก็ตามปฏิปทานนี่แหละ อย่าลองเปิดปฏิบัติดู ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละเห็นไหมหลวงปู่นะ หลวงปู่เคยเคยคุยโม้โอ้กับใคร ไม่พูดเลยเรื่องสมาธิเรื่องภาวนา แต่เข้าที่ทางจงกรมนั่งภาวนาตลอด ถ้านั่งแล้วสติอ่อน เฮ้ยถ้านั่งแล้วสติอ่อนเดินจงกรม นั่งภาวนาแล้วออกมานี่สติอ่อน เราไม่นั่งนาน ชั่วโมงสองชั่วโมง คือนั่งตลอดรุ่งลองดูสติมากไหมสติไม่มาก ไม่นั่งนาน เออถ้าเดินจงกรมสติมากเพราะว่าเป็นอากัปกิริยาเดินเรารู้สึกตัวอยู่ตลอด มีสติอยู่ทุกเมื่อเออ เราถูกกับเดินจงกรมเพราะอานิสงส์ห้าในการเดินในการเดินจงกรมหลวงปู่จะถูกจริตนิสัยในการเดินจงกรม จะมีสติไงสติมันจะเป็นปกติของมันน่ะนั่งภาวนามันก็ มันก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมา จิตจะรวมไปก่อนรวมไปก็แค่นั้นมันจะมีอะไรดีขึ้นมาล่ะ มันไม่เหมือนอยู่เป็นปัจจุบันให้มีสติอยู่ทุกเมื่อ หลวงปู่เอาสติตัวนั้นเป็นการทำจิตตภาวนาเอาสตินำหน้าเอาสติเป็นอาวุธ เอาสติเป็นเครื่องอยู่ นั่งภาวนาแค่นี้แค่นี้สติดีไหม นั่งหลายชั่วโมงสติดีหรือไม่ เวลานั่งภาวนากับเดินจงกรมตัวไหนสติดีกว่ากัน หลวงปู่ดูที่แยกแยะ คำว่าสติตัวนี้ก็คือรู้สึกตัวได้เร็ว พร้อมกับสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะเพราะมันพร้อมกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำงานของมัน หนึ่ง เกิดเสียงโน่นเสียงนี้ก็มาปุ๊บปั๊บทางกายปั๊บได้ยินเสียงอะไรที่ไม่ดีหน่อยปุ๊บปั๊บสติมันกั้นก่อน เห็นไหม พอใจไม่พอใจสติมันกั้นก่อน ถ้าใครฝึกได้ผู้นั้นก็จะหายบ้า ถ้าใครฝึกไม่ได้ผู้นั้นก็จะเป็นบ้าต่อไปเห็นมันภาวนาแบบบ้า มันหลงโลกหลงทางเพราะว่ามันขาดสติ เห็นไหมล่ะ มาดูว่าพาธิยาที่ องค์ท่านทำภาวนาตั้งแต่ ไอ้อยู่ในเกาะโน่นหรือตั้งแต่ชาติที่ เป็นพระขึ้นไป บนภูเขาแล้วก็ถีบบันไดลงนั่นแหละกระมูนั่นแหละ อยู่ที่พระพาหิยะนั่น ในสมาธิตรงนั้นหลายภพหลายชาติแล้วอ่ะ จะไม่เกิดในเทวโลกนั่นอ่ะ พอกลับมาวิบากกรรมก็เป็นเป็นตัวส่งผลนั่นนะ สิ่งดีก็มีสิ่งสิ่งที่ไม่ดีก็มี สมาธิก็ทำมาแล้วนะอยู่ในเกาะเขาก็ว่าเป็นพระอรหันต์ นุ่งห่มผ้าปิดเอ้ยนุ่งห่มใบไม้ปิดไว้อวัยวะข้างหน้าเพราะแค่นั้นเอง คนก็ไปกราบไปว่าว่าเป็นพระอรหันต์ อืม เอาสิ่งของต่างๆเอาข้าวเอาปลาข้าวปลาอาหารไปถวายทูลถวาย เห็นไหมล่ะก็อยู่สบายอีก ก็คิดว่าเออถูกต้องอย่างนี้แหละเห็นไหมล่ะ พอสุดท้ายเพื่อนที่เป็นพระอนาคา มาบอกมาแจ้งให้ทราบว่าอย่าลวงโลก หยุดลวงโลกเสียพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วนั่นของจริงอุบัติขึ้นแล้วนั่น พระพายะจึงกระเสือกกระสนดิ้นรนไป เดินไปตูนกี่วันกว่าที่จะถึง เห็นพระเจ้ากำลังทรงบิณฑบาตอยู่ก็ไปกราบขอฟังธรรม มันเห็นว่านั่งหลับหูหลับตา ลืมตาปกติเธอพึงตั้งใจฟังนะพาหิยะ เห็นไหมล่ะ รวมแล้วก็รู้สักแต่ว่ารู้นะนั่นเห็นสักแต่ว่าเห็นนะนี่คือรวมกันเทศแล้ว มันก็วางปั๊บเลยน่ะ พระพาหิยะก็ บรรลุมรรคผลขั้นสูงสุดเป็นพระอรหันต์ ไม่เห็นว่าพระพาหิยะบวช ขอบวชกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่าเธอไม่มีอานิสงส์นี้ เห็นไหมไปหา ผู้ที่เป็นเจ้าภาพบวชเองเถิด เห็นไหมเออไปหาเจ้าภาพตั้งเจ็ดวันไปหาไม่ได้ เจ้ากรรมนายเวรที่ เป็นนางยักษ์เข้าโน่นเข้าสิงโคไม่รู้ก่อนผิดพระพาหิยะจนตาย นั่นหลักคำสอนมีอยู่นะลูกนะ ที่พวกเรามันขาดสติแค่นั้นแหละถ้าสติดีมันก็ดี มันก็ภาวนาเป็น มันก็ไม่ง่วงไม่ง่วงมันก็ลืมตาอยู่มันจะง่วงง่วงได้ยังไงอ่ะ เวลาที่มันง่วงง่วงมันขาดสติ แต่ทำยังไงจึงจะ มีสติ เออถ้ามันง่วงง่วงมากก็นอนให้มันอิ่ม อันนี้ไม่ทำอะไรจะนอนทั้งวันลองดูนี่มันจะนอนได้กี่ชั่วโมงนี่ กลางคืนนี่แหละอ้าว มันง่วงง่วงเกินไปแล้วอ้าว มึงอยากนอนจะจะนอนทั้งคืนลองดูนี่พระอาจารย์สุชาติ มึงอยากนอนใช่ไหม น้อยเอ้ยกูจะนอนมันทั้งคืนนี่แหละบัดนอนไปเลย มึงจะตื่นนะวะ ไอ้มามันก็ไม่ไหวที่น้อยเอ้ยมันว่า เพราะว่ามันก็นอนได้แค่นั้น มันก็ตื่นมาตื่นมามันไม่ต้องลุกกูก็นอนภาวนาเฉยอยู่นั่นแหละ มันก็ไม่หลับหรอก มันก็นอนภาวนาเฉยอ้าวฝึกตัวเองคนว่า จึงทราบว่าไอ้หาเอ้ยมึงช่างโง่แท้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นสอนตัวเองนะ โง่ชิบหายเลยกูนี่ว่าเห็นไหมล่ะ ในเวลาที่เราอยู่กับท่านเนี่ย ขอโอกาสพระแม่ครูอาจารย์ผมขอบทบาทพระคาถาแก้ง่วงหน่อยเหมือนพระเจ้าสอนโมคคัลลาเอ่ยว่างี้นะ บอกข้ามึง ข้างง่วงก็นอนแต่ตัวนอนให้มันอิ่มแต่มันจะเบื่อมันขาดสติ มันที่ท่านสมาธิได้สบมันก็เป็นวิบากตัวน่ะ ไม่ได้นอนนอนล้มฟุบไม่ฟุบต่ออยู่หันมันก็เป็นวิบากตัวน่ะ แล้วเวลา อืมที่จะอันนี้แหละครูบาอาจารย์ เวลาที่อดอาหารเนี่ย กูบอกอดแม่มันดอกกูจะกินมันได้หลาย กินแล้วทำงาน กินแล้วเดินจงกรมเบิดมือหนึ่งกูนี่ เห็นไหมนะนี่นิสัยเพิ่นนะ โอ้ยกินข้ามเขา คุยบ่แดกก็ฉันข้ามห้าบักตูมนี่หย่ำจั่วจั่วเป็นแสบคืออย่างนี้ นั่นเพิ่นมักสมๆเด้กับเผ็ดๆเด้ข้ามเขาคุยเอาคุยเอานี่เห็นไหม ปุ๊บปั๊บนั่งเข้านั่งเขานั่นแหละ คันบ่มีแห้งมันสิภาวนาจังได๋เฮ้ย เห็นไหมล่ะ มันก็แล้วแต่วันนิสัยท่านนั่นคือวันนิสัยท่าน หลวงปู่ไม่ได้เป็นหลวงปู่ไม่ได้เป็นเหมือนท่าน ถ้าหลวงปู่อดอาหารหน่อยหลวงปู่ภาวนาดีเพราะมีสติ ก็จิตรวมแล้วรวมแล้วจะไปฆราวาสโน่นน่ะมันจะให้มันรวมหายมันเลยรวมแล้วมันก็เท่านั้นก็เหมือนคนหลับสนิทเนี่ย หลวงปู่ไม่ต้องการให้จิตรวม ทำยังไงจึงจะมีสติอยู่ทุกเมื่อ เวลาตายแล้วมันจะมีสติหลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ นี่สมัยที่หลวงปู่เป็นฆราวาสเลยอ่ะ มันก็ไม่ได้มันรวมแล้วมันจะได้ผลอะไรขึ้นมาล่ะแค่จิตรวมเฉยๆอ่ะมันก็เหมือนกับนอนหลับสนิทเหมือนอาจารย์สุชาติท่านพูดจริง ก็หลับสนิทแล้วก็ตื่นมาก็ทำงานที่ นั่น สตินั่นให้มันอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดนั่น แต่สติมากสติมากมันก็ไม่ง่วงอ่ะอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ถ้ามันง่วงจะทำยังไงพ่อแม่ครูอาจารย์ก็นอนอยู่ตะปะข้ามึงเห็นไหมล่ะท่านสอนเรานะ ถ้ามันหิวเฮ็ดจังไดมาครูอาจารย์ก็กินนั่นตัวบักกันนี่ แต่ว่ากินมันถึงต้องแล้วมันไม่กินเขาตลอดเวลาได้บักข้ามึงเห็นไหมที่คำสอนท่านท่านไม่สอนหลวงปู่มากนะ ปุ๊บปั๊บเราก็ฟังฟังเราก็หยิบเอาเฉพาะตัวนั้นมาแล้ว แต่มาดูแล้วโอ้เราไม่ได้ถ้ากินมากหน่อยมันก็ง่วงหลวงปู่นี้นะ หลวงปู่จึงผ่อนอาหารลงผ่อนอาหารลงอ๋ออุปนิสัยท่านเป็นแบบนี้อุปนิสัยเราเป็นแบบนี้ โงกง่วงเราไปเดินกุงกรมมันชนต้นไม้ชนอะไร เออก็ไม่ต้องนอนนอนคาทางจงกรมนี่หลวงปู่นอนเลย ตากน้ำไป เวลา รู้สึกตัวขึ้นก็เอาน้ำลูบหัวลูบอะไรปกติเดินต่อถ้าง่วงอีกก็นอนอีก ฝึกทุกอย่าง เพื่อต้องการสติ นั่นแหละเวลา เวลาที่ฝึกไปฝึกไปฝึกไปจึงรู้ปณิสัยตัวเองอ๋อปณิสัยเป็นความพอดีตรงนี้ ก็คือเดินจงกรม นั่นแหละเดินจงกรมแล้วก็หยุด พิจารณาธรรมแล้วก็เดินอยู่งั้นแหละ สติมันจะเต็มที่มันไง อ๋อมันจะจุดนี้เองจุดนี้เองว่า นั่นแหละ มันก็เลยได้ไออารมณ์พระกรรมฐานตัวนั้นเข้าสู่ที่ใจของตัวเอง นั่นแหละก็คืออาจารย์ของเราเกิดแล้ว รู้ว่าคนอื่นเรื่องของคนอื่นพ่อแม่ครูอาจารย์ก็เรื่องของพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่ใช่เรื่องของเราและเรื่องของเราเป็นแบบนี้ก็เอาตัวนั้นเข้ามาเพื่อปฏิบัติ นั่นแหละทำยังไงจึงจะมีสติได้ เนี่ยเราก็เลยไม่เหมือนหมู่นั่นแหละ เราไม่เคยไม่เคยจะบอกว่าละหลวมกับกับใครนะ หมู่จะทำยังไงก็เรื่องของใครเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราเราว่างั้นนะ นี่เห็นไหมหลวงปู่ลากเห็นประตูนะ เฮาภาวนาเป็นสมถะ ภาวนาพุทโธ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  แต่ไงจิตมันรวมเป็นหนึ่งเป็นอย่างสั้นจังจี้โอ้ยมันก็ได้แค่นั้นละ จิตว่ามีกำลัง พุทโธพุทโธไปจิตก็รวมพอรวมแล้วก็โน่นทะลุดินทะลุฟ้าย่างจงกรมในอากาศเดินจงกรมในอากาศ ใช้ญาติในอากาศ มันก็ได้แค่นั้นได้แค่นั้นละ นี่มีสติอยู่ทุกเมื่อพิจารณากาย นี่เป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นพิจารณากายเป็นของบ่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตมีกำลังไหม หมู่เป็นจังไดนอคือเฮาบ่นอ กันเทศหลวงปู่ลาเขมาประตูผู้เจ้าของ ดูที่ท่านเทศปู่รู้ที่ลงหาน่ะ มันได้แค่นั้นแหละ ต่างผ่านฝนตะลุดินตะลุฟ้าแต่มันก็มวนบ่เคยเห็น ไอ้ฟังนี่หลวงปู่ลาเขมาประตู แต่มันก็ได้ซ้ำนั่นละ มันบ่เป็นมรรคเป็นผลสำหรับเฮาเด้เห็นไหมล่ะ บทจะลงท่าน หมู่เป็นยังไงนอง เวลาเฮาพิจารณากาย พิจารณาจิตธรรมจิตเฮามีกำลังไหม เวลาพิจารณากายเป็นอสุภะ จิตมีกำลัง ไอ้ตัวพวกเรามันเบลอไปมันจะเป็นบ้าเป็นบอกันไป จิตไม่มีกำลัง อะไรนี่จิตหมดกำลังมันภาวนาไม่เป็นนั่นเมื่อจิตมีกำลังก็ชนะ โลกธาตุชนะสามแดนโลกธาตุ ชนะโกรธหลงทิฏฐิมานะชนะความคิดตัวเองชนะใจตัวเองเมื่อจิตมีกำลัง แต่ถ้าจิตนี้ไม่มีกำลังมันก็ชนะใจตัวเองไม่ได้ เห็นไหมล่ะเรานี่หมาเป็นหลวงปู่ล่าเขมปโตวัดปู่เจ้าก็ตั้งเป็นฆราวาสนู่น เห็นไหมล่ะผู้มีหลักมีเกณฑ์ในการทำจิตภาวนา เป็นผู้พิเศษหรือไงที่ภาวนาหาหวยหาเบอร์ เป็นผู้พิเศษหรือไงที่จะภาวนาแล้วไป อะไรล่ะไปสอนคนนั้นคนนี้สอนตัวเองนั้น หลักคำสอนพระเจ้ามีอยู่ถ้าเขาถ้าเขาเคารพพระเจ้าเขาศึกษาความรู้เขาสอนเขาเอง เอาตัวเองตลอดรอดฟังนั่น มันเลยเป็นบ้าเป็นบอกันดังที่เห็น เราเลยไม่เป็นเหมือนหมู่ไง เสร็จหลวงปู่หลวงตารูปนี้ สติต้องเป็นใหญ่ ต้องรู้สึกตัวอยู่ทุกเมื่อ นั่นเวลานั่งใหม่ๆนี่มันไม่มีสติ มือให้มีสติรู้สึกตัวอยู่เนี่ย ทำพยายามลูบ ขาลูบอะไรให้มีความรู้สึกตัวซะก่อน แต่ไม่ได้ลูบแรงๆนี้เราลูบเบาๆเกาๆตัวเองให้มีความรู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆใหม่ๆมันเป็นน่ะนะ แต่ถ้ามันเป็นปกติของมันก็ไม่ได้ไปสนใจ อยู่ไหนก็เป็นสตินะ ตอนนี้ถ้ามันถึงที่ถึงทางของมัน เหมือนหลวงตาเทศน์สติอัตโนมัตินั่น เห็นไหมล่ะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ใช่ก็เหมือนกับไม่มีอะไร แต่ได้เกิดเรื่องปุ๊บปั๊บขวางปั๊บเลยทหารกลุ่มนี้หมายถึงสติ ได้เห็นหน้าผู้หญิงเดินปั๊บปั๊บมาปุ๊บปั๊บเลยเห็นผู้ชายอะไรเห็นอะไรก็ตามปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอันนี้เหมือนกับทหารเอกหรือองครักษ์ขวางปั๊บ เห็นไหมล่ะ เวลาที่โลกเขาถามถามเห็นไหมล่ะ เขาถามถามตาปานี่ก็เหมือน เขาจะพูดถึงทางภาษาแล้วก็เหมือนอาวุธที่กำลังพุ่งเข้ามา ลูกถามถามปั๊บ สติขวางปั๊บแล้วนี่เตรียมพร้อมแล้วที่จะสู้แล้ว เขาถามเรื่องนี้ปั๊บอ๋อเรื่องนี้ปั๊บสมควรที่จะตอบตัวนี้ไม่สมควรจะตอบตัวนี้เพราะตัวนี้เราผ่านมาหมด นั่นเรื่องของเรื่องมันเห็นไหมล่ะ ไม่ได้เบื่อไม่ได้บ้าไม่ได้เป็นผีบ้าผีบอในภาคปฏิบัตินี่ สติยิ่งมากจริงๆอย่างอื่นแทบไม่จำเป็น หลวงปู่สอนสติให้ลูกให้หลานให้มีสติ นี่คือเป็นการทำจิตภาวนาเป็นทำสมาธิสมบูรณ์จิตวัตรข้อวัดปฏิบัติธรรมนั่นแหละคือสติ เห็นไหมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต มหามหา มหาบัวนั่นน่ะ ท่านก็พรรษามากแล้วนั่น ไม่ต้องมาทำหรอกข้อวัดปฏิบัตินี่นั่น สอนนี่เนี่ย ให้พระเล็กพระน้อยให้มันทำบ้างมันจะได้มีสติ มันจะได้มีบุญกุศลตัวนี้ติดในจิตในใจของมันไปบ้าง มันจะได้มีข้อวัดปฏิบัติติดหัวมันไปบ้าง เห็นไหม หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ถ้าใครมีสติมันก็ภาวนาได้ถ้าใครขาดสติผู้นั้นก็เป็นบ้าเป็นบอไปทันที อืมเดี๋ยวคุยโม้โอ้อวด ไปไหนก็คุยโม้โอ้อวดก็ดังที่หลวงปู่ยกตัวอย่างพระรูปนั้นให้ฟังนั่นแหละ ไปไหนก็คุยว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ เห็นไหมล่ะ ครูบาอาจารย์ให้คะแนนว่าเป็นผู้บรรลุธรรมแล้วเข้ากระแสธรรมแล้วเป็นพระโสดาเป็นสกิทาคาเป็นอนาคาไล่ไปตามนั้นพูดขึ้นนี่โอ้ยคนหลับเลยอะ มาหาเราปั๊บเราโอ้ยอยู่ท่านอยู่ไม่นานหรอก ไม่ถึงสามเดือนหรอกคอยดูนะท่านจะเสื่อมเห็นไหมล่ะ ไม่ก่อนปากเรานี่มันไม่เหมือนหมูนะแต่พูดกับไหนคำนั้นแหละ ก็ภาวนาล้วนๆนี่ หวังมรรคหวังผลหวังหวังผลก็เป็นอย่างนั้น แต่ทุกวันนี้โอ้ยมันหวังเปรตหวังผี นั่นแหละลวงโลกภาวนาด้วยการลวงโลกลวงตัวเองไม่พอลวงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ลวงอุปัชฌาย์ลวงไปหมด พูดแล้วก็เท่ากับหมาตัวหนึ่งนั่นแหละ ไม่ใช่มนุษย์แต่มนุษย์แล้วต้องมีสติมีกำลังปัญญาเต็มที่ ทำอะไรขึ้นก็สมเหตุสมผล คุณบุญเกิดเสงี่ยมวง นอนถวายปัจจัยร่วมบุญมูลนิธิเป็นจำนวนปัจจัย ยี่สิบบาทของบูชาลูกสาธุลูก คุณปริญญา ภูวชินพงศ์ถวายปัจจัยสี่เท่ากับมูลค่า หนึ่งพัน บาทบูชาธรรมองค์พ่อหลวงปู่และถวายปัจจัยร่วมสมทบเข้าโครงการเมตตาธรรมค้ำจุนโลกอีก หนึ่งพัน บาทขอโมทนาลูกสาธุ นายไพบูลย์สวัสดิ์วงชัยถวายปัจจัย สี่เท่ากับมูลค่าหนึ่งร้อยบาทอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับดวงจิตดวงวิญญาณคุณยายหมุน พันสวัสดิ์ ดวงวิญญาณคุณตาค่ำ พันสวัสดิ์ ดวงวิญญาณทั้งสองก็รับทราบนะนายไพบูลย์สวัสดิ์วงชัยได้มาทำบุญให้ขอโมทนาด้วยสาธุ คุณทิพย์เกศรน้อมถวายปัจจัยร่วมบุญมูลนิธิเป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทขอโมทนาลูกสาธุ คุ รับพรลูกรับพร เพราะเรามีงานที่จะทำ ต้องเตรียมตัวให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง พวกจะเตรียมอาหารก็ต้องเตรียมวันนี้ เช็คแล้วก็เช็คให้มันเสร็จเรียบร้อยวันนี้เพราะเรามีงานเยอะวันนี้ ต้องดูทุกอย่าง น้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรน้ำมันเบรกน้ำมันอะไร ยางเยืองอะไรไม่ดีเราก็เปลี่ยนให้มันเสร็จวันนี้ทั้งหมดนะลูกนะเพราะเรามีงานวันนี้วันเดียว ช่วงเย็นมาก็สิ่งของบางสิ่งบางอย่างที่เจ็บขึ้นรถไว้ก็เก็บขึ้นรถ อืมเอาตามนี้ลูกนะอ่ะรับพรลูกรับพรรับพร สถุยทาวาริวหาปุรามปริปุเรนติสาการังเอวเมวะยิโตรินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัมเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยธามณิโชติระโส ยธา วิวัจจันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีริกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังอุดาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังอายุโดปรโดจิโรวันนโดปฏิปานโดสุงกัสดันตเมตาวิสุขังโสอธิกัจจติอายุงดตวาบรังวันนังสุขันจะปฏิปานโด ดีกายุยาสวะโหติยตายตุปปจติติภวตุสัพพมังคลังรักันตุสัพพเทวตาสัมบัมพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักันตุสัพพเทวตาสัมบสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต